สวัสดีครับ พบกับเพจประเมินราคาปรึกษาสากิฟหรือ Valuer by Gift นะฮะ ที่หายไปนานเนี่ยช่วงนี้พอดี ก็ ใช้ความรู้ความรู้จากอาชีพประเมินราคานะครับ ไปซื้อทรัพย์ ไปซื้อทรัพย์จากกรมบังคับคดีแล้วก็มี มีคนที่มาขายบ้านด้วยนะครับเราก็ ไปซื้อมานะก็คือ เราใช้ความรู้จากการประเมินราคาเนี่ยแหละ หมายถึงอะไรก็คือเราดูนะครับเราทราบว่าราคาตลาดคืออะไร นะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับคำว่ามูลค่าตลาดคืออะไรเนี่ย การวิเคราะห์มูลค่าตลาดคืออะไรเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็อาจจะในเรื่องของการตลาดด้วยนะครับเพราะทรัพย์บางทรัพย์เนี่ย ที่เราไปประมูลมานะครับบางครั้งเนี่ย เราประมูลไม่ได้ก็มีนะไม่ใช่ว่าจะจะได้เสมอไปนะครับแล้วก็พอบางตอนหลังเนี่ยนะครับบางทรัพย์เนี่ยเราก็จะมีคนมาขายแบบขายค่อนข้างร้อนเงิน อ่าขายร้อนเงินแล้ว โอเคอย่างไอ้ขายร้อนเงินเนี่ยเราอาจจะเลือกได้ นะครับว่าเราจะเอาหรือไม่เอาก็อยู่ที่ว่า ตรงนี้เนี่ยมีศักยภาพแค่ไหนนะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ซื้อมาคือเราต้องมาเนเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์คำว่ามูลค่าตลาดเนี่ย จะต้อง ต้องชัดเจนจะต้องแม่นยำนะครับเพราะซื้อมาแล้วเนี่ยถ้าซื้อมาไม่ดีเนี่ยมันก็ดอยถูกไหมครับดังนั้นการวิเคราะห์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญรวมถึงสภาพแวดล้อมด้วยแต่อย่างที่ประมูลเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่าเขาอาจจะเป็นเจ้าตลาดแถวนั้นก็ได้นะคือจริงๆผมมองว่าบางเจ้าที่เขาอ่ามีความชำนาญอะไรเงี้ยราคาใกล้เคียงกันแหละอาจจะเฉือนกันหลัก ห้าหมื่นแสนหนึ่งอันนี้เพราะว่าผมซื้อพวก บ้านทาวน์เฮาส์นะหลังประมาณล้านสองล้านไม่เกินสามล้านเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับก็คือราคาเนี่ยมันก็จะเฉือนกันอยู่แค่ไม่เกินหลักแสนหรอกนะครับแต่อยู่ที่ว่าใคร อาจจะมีลูกค้าอยู่แล้วหรืออาจจะมีตลาดอยู่แล้วก็อาจที่กล้าให้ราคาสูงนะครับแต่เรารับซื้อจริงนะ จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ซื้อมาตั้งแต่ตุลา ตุลาพฤศจิกานะธันวาสามเดือนเนี่ย ไปประมาณซื้อเอามาสี่หลังละ สี่หลังแล้วนะครับแต่ถามว่าแล้วสี่หลังเนี่ย เฮ้ยมันจะติดดอยไหมก็เรามั่นใจนะฮะเรามั่นใจจากอาชีพที่เราทำมานะครับจาก วิชาชีพประเมินราคาเนี่ยเรารู้ว่าของเราซื้อมาเนี่ย ยังไงก็ไม่ติดดอยอาจจะช้าหน่อย นะแต่ว่าก็ไม่ช้านะอย่างเนี้ยนะครับเราก็ได้มาทั้งหมดสี่หลัง เนี่ยสี่หลังเลย นี่นะครับสี่หลัง สี่หลังอันนี้คือเราซื้อจริงเราซื้อนะครับก็บอกว่าเราซื้อจริงทั้งหมดสี่หลัง อ่าทั้งหมดสี่หลัง อันเนี้ยซื้อมาแล้วนะสี่ สี่โฉนด คือจะบอกว่าไอ้สี่หลังเนี่ยตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยสี่หลังเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ตุลาหนึ่งหลัง อ่าพฤศจิกาหนึ่งหลังธันวาสองหลังสี่หลังเนี่ยนะ เดี๋ยวจะโอนแล้วเดือนเนี้ยหลังหนึ่งไปปลายเดือนอีกหลังหนึ่งเหลือแค่สอง อ่าเหลือแค่สองเดี๋ยวมกราเนี่ยต้องหาของเข้ามาใหม่ละนะครับเพราะยังไงเนี่ยมันก็จะขายไว้ได้สองหลัง นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาของเข้าใหม่แล้วก็เชื่อว่าอีกสองหลังเนี่ยที่ที่ยังไม่ได้เพราะว่ามีหลังหนึ่งมีอยู่สองหลังเนี่ยเพิ่งไปโอนมาเมื่อวานนี้เองนะโอนวันเดียวสองหลังเลยนะครับแต่เชื่อว่าแต่ละหลังเนี่ยเราก็ตีว่า renovate ประมาณเดือนหนึ่งนะแต่หลังเนี่ยก็คิดว่าถ้าขายเนี่ยก็คงต้อง เราตั้งเป้าไว้ว่าต้องไม่เกิน สามถึงสี่ เดือนคือจริงๆตั้งไว้หกแหละ นะฮะแต่ว่าเราก็จะทำให้ได้ไม่เกินสามเดือนนะครับเราถึงจะมั่นใจซื้อทรัพย์นี้นะครับก็ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะฝากขายนะครับแบบให้เราซื้อก็ได้นะเราเราก็รับซื้อก็ส่งมาได้หรืออยากจะร่วมงานกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอีก อีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เราก็ อาชีพเสริมนะฮะจากการประเมินราคานะครับใช้ความรู้ความสามารถตรงนี้เอามาพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับมีอะไรก็ปรึกษาได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ